อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ ถ้าเกิดกวางกับแบมอะย้ายมาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงอะกวางว่ากวางอึดอัด และอาจจะทำให้เลิกกันก็ได้ และอาจจะทำให้เลิกกันก็ได้ มันอึดอัด มันอึดอัด วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่
ก็เป็นการสืบเนื่องมาจากดูกระทู้ในพันทิปไงแล้วมันจะมีประเด็นเหล่านี้ก็เลยอ่ะว่างๆไปไหนไม่ได้ก็มาคุยถกเรื่องประเด็นนี้หน่อยดีกว่า จะได้เห็นความคิดที่
ใช่
เหมือนบ้างต่างบ้าง แล้วก็ความเห็นของแต่ละคนที่ดูด้วยเนอะ
มีข้อดีข้อเสียอย่างไรสำหรับเราสองคนนะ เป็นแค่ความคิดของเราสองคนน่ะ ความคิดกวาง ความคิดแบมนะคะ
อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ช่อง BamPitipat นะครับ เพื่อดูคอนเทนต์แบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลยนะ มาเริ่มกันเลยคำถามแรกคือ
อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่มีข้อดีข้อเสียอย่างไร
อยู่ก่อนแต่ง
เอาแบมก่อน
หรือแต่งก่อนอยู่
พื้นฐานแบมคืออยู่กับที่บ้านทุกวัน
ใช่ ที่ถ่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยคือบ้านแบม แล้วก็ช่วงโควิดนี้แหละ กวางก็มาบ่อยขึ้น จริงๆแล้วแทบจะทุกวันเลยนะ เพราะว่าข้างหน้าตรงเนี้ยเนี่ยทำเป็นฟิตเนสไว้ ก็มาออกกำลังกาย กวางก็มาแทบทุกวันเลย แล้วก็มา
มาขอข้าวกิน
มาขอข้าวกิน
ขอข้าวกินใช่ หลังจากฟิตเนสเสร็จก็มากินข้าวเย็นด้วยกันอะไรเงี้ย เป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วเนอะมันอยู่ที่วัฒนธรรมเนอะจริงๆแล้วอะจริงๆความรู้ไม่ได้มากมายนะไม่ได้ศึกษาเลยเอาแค่แบบสดๆเลยก็คือ วัฒนธรรมเอเชียก็คงแต่งก่อนแล้วค่อยย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันแหละ แต่จะเป็นวัฒนธรรมตะวันตกแหละพวกอเมริกันอะไรเงี้ยที่จะแบบอยู่ด้วยกันเลยแบบว่ามันก็มีข้อดีนะอยู่ก่อนอะเพราะว่ามันเหมือนไปต่างประเทศอะไปต่างประเทศไปเที่ยวมันก็ได้อีก feel นึงไปญี่ปุ่นโอ้ย
อากาศดีอาหารอร่อยผู้คนน่ารักจังเลย
แต่ถ้าจะต้องไปอยู่อ่ะมันอีกเรื่องหนึ่งอะคือหมายถึงว่าการอยู่มันไม่เหมือนกับการไปเที่ยวไงเราก็เลยกำลังจะบอกว่ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบ24ชั่วโมงเลยจริงๆอ่ะมันก็จะได้เห็นอะไรที่เจอแบบเจอเฉยๆตอนกลางวันเงี้ยนะบางทีมันอาจจะเห็นแบบห้องรกห้องรก
ห้องหมู
ความแบบ
เราต้องเสียงดังมาทางนี้ด้วยอ่ะ
ห้องน้ำสกปรกห้องน้ำสกปรก
เฮ้ย
มันจะมีบางคนไม่ชอบเลยที่แบบว่าห้องน้ำเปียกกับอีกคนนึงคือแบบอาบน้ำแล้วห้องน้ำเปียกเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเก็บเตียงหรือส่วนใหญ่มันก็จะเป็น stereotype ใช่ไหมว่าแบบผู้ชายอย่างเงี้ยแบบโอ้ถอดเสื้อถอดกางเกงในโอ้โหมันเป็นเลข8เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก่อนนะมันก็จะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่ามันก็ต้องมีการปรับตัวมันก็ต้องมีเยอะอยู่พอสมควรมันแล้วแต่คู่แหละรู้จักกันแบบเนื้อแท้มากน้อยขนาดไหนส่วนข้อเสียเหรอข้อเสียมันก็คงอาจจะเป็นไม่ได้เป็นไปตามวัฒนธรรมบ้านเรา
โยน
มันเป็นประเพณีนะที่มันควรจะต้องแต่งงานอะไรให้มันดู proper ก่อนที่จะแบบเข้าไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่เอาจริงแล้วยุคนี้ประเทศไทยก็เปลี่ยนไปมากนะกรุงเทพอะไรเงี้ยสมมติแบบคนที่จากต่างจังหวัดมาแล้วก็มาเช่าหอหรืออยู่คอนโดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีเขาก็ move in ไปกับแฟนถ้าถามที่บ้านนะก็คงไม่ให้อยู่ก่อนแต่งเพราะมันก็คงยึดติดกับประเพณีไทยแหละก็อาจจะต้องทำความรู้จักเขา แบบเชิงลึกในวิธีอื่นที่ไม่ใช่แบบย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยกวางล่ะ
ส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบอยู่กับใคร
เป็นคนไม่ชอบอยู่กับใคร
หมายถึงว่าตั้งแต่ย้ายมากรุงเทพอะอยู่หอก็อยู่คนเดียวเลือกที่จะจ่ายเต็มคนเดียวไม่ต้องหารกับใครซึ่งเคย
นี่คือหอมหาลัยฮะ
ใช่มหาลัยหลังมอซึ่งเคยลองประมาณเดือนหนึ่งให้เพื่อนอะย้ายมาอยู่ด้วยทะเลาะเพราะเราคิดว่าเราอึดอัดแล้วเราก็ไม่คุยตรงๆกับเพื่อนไงว่าอึดอัดทะเลาะกันแล้วเพื่อนก็ย้ายออกแล้วความสัมพันธ์ก็แตกหักแล้วเราเป็นคนนอนยากไงพออยู่กับคนอื่นแล้วแบบเขาไม่หลับไม่นอนเงี้ยเราก็นอนไม่ได้
เรื่องนอนนี่เอาจริงก็เป็นเรื่องใหญ่นะป้าแม่เนี่ยตอนนี้นั่งดูทีวีกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วคนละไลฟ์สไตล์เลยในด้านของ
ใช่ พ่อแม่เราเหมือนกัน
แม่เนี่ยนอนเร็วมาก early bird พ่อเนี่ยสายนอนดึกเพราะว่าก่อนที่มาทำงานบริษัทก็มีแบบแต่ไปเล่นเปียโนงานแต่ง
อื ม อืม อืม
ก็กลับบ้านมาดึกดูทีวีแต่ต้องดูก่อนนอนถึงปัจจุบันเนี้ยพ่อก็ยังทุกคืนเลยนะยังลากแม่ให้นั่งดูทีวีด้วยกันแล้วแม่ก็แบบ หลับไปก่อนแล้วอะไรเงี้ย
ตกลงให้ตอบบ้างยัง อ่ะข้อดีก่อนข้อดีของการอยู่ก่อนแต่งข้อดีมันคือเหมือนที่แบมบอกอ่ะมันจะได้ศึกษานิสัยกันก่อนว่าเป็นคนยังไง การใช้ชีวิตเป็นยังไงเพราะว่าเราแบบต่างพ่อต่างแม่มาเนาะแล้วก็แบบมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดกวางกับแบมอ่ะย้ายมาอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงอ่ะกวางว่ากวางอึดอัดและอาจจะทำให้เลิกกันก็ได้และอาจจะทำให้เลิกกันก็ได้ที่ยังคบกัน7ปีเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีระยะห่างในการใช้ชีวิตใช่ป่ะล่ะมันไม่ได้แบบขลุกอยู่ด้วยกันหรือแบบบางคนบอกว่าอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงก็จริงแต่แบบแยกโซนไม่ได้อยู่ติดกันตลอดเวลาแต่มันก็คือแบบก็อยู่แบบพื้นที่เดียวกันปะทำให้กวางแบบคิดตลอดตั้งแต่เด็กเลยว่าจะไม่อยู่ก่อนแต่งกับแฟนเด็ดขาด
และอาจจะทำให้เลิกกันก็ได้ จะไม่อยู่ก่อนแต่งกับแฟนเด็ดขาด
อ๋อเหรอ
อืม
นี่คือขีดเส้นตายไว้เลยฮะ
ใช่ถ้าเกิดแบบมาหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้แต่จะให้มาอยู่24ชั่วโมงมันแบบขอเคลียร์มากินมาอยู่อย่างเงี้ยมันอึดอัดมันอึดอัดแล้วเราก็จะแบบอาจจะแบบอึดอัดเหมือนที่เราอึดอัดกับเพื่อนแล้วไม่ยอมคุยตรงๆแล้วมันอาจจะแบบกลายเป็นทะเลาะระเบิดแล้วก็เลิกกันก็ได้แต่ทุกวันเนี้ยกวางกับแบมก็เหมือนแบบเหมือนอยู่ด้วยกันเกือบ24ชั่วโมงอะมีแค่เวลาแบมจะนอนกับแบบก่อนนอนเท่านั้นที่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะจนเพื่อนกวางบางคนบอกว่ามึงสองคนเหมือนแบบแต่งงานกันแล้วเลยแวะมารับกวางแวะมาส่งกวางอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วถ้าหลังแต่งมันต้องอยู่ด้วยกันนะมันไม่เลิกกันเหรอ
ไม่พอหลังแต่งเราจะรู้สึกแบบว่าโอเคมันเป็นไฟต์บังคับแล้วที่เราแบบโอเคคนนี้แหละคนนี้คือเราต้องยอมรับทุก
คนนี้คือใช่หรือไฟบังคับ
อย่าง ไฟต์บังคับด้วยแล้วแบบเราเลือกคนนี้แล้วอะเราจะต้องปรับตัวกันให้ได้แต่ถ้าถามว่าเอ้ามันต่างอะไรกับอยู่ก่อนแต่งเราไม่ได้เลือกคนนี้เหรอคือเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะแบบจะเลือกมันจะทำให้เลิกกันได้ง่ายไงเข้าใจปะมันยังไม่ได้แต่งงานอะมันจะแบบอะอะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็แบบระเบิดพอไม่เอาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแต่งแล้วก็คือแบบเอ้ยเราสองคนแบบแต่งงานกันแล้วนะเราจะต้องปรับตัวกันให้ได้นะเราจะต้องแบบจูนกันสิมีอะไรคุยกันอะไรอย่างงี้เข้าใจไหม มันมี YouTube ของนักแสดงคนหนึ่งก็พูดเรื่องนี้ว่าอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ อันนี้ของเขาพูดมานะ
อืม
เราดูเมื่อเช้า การที่อยู่ก่อนแต่งก็คือเราจะได้แบบรู้ว่าเราอะไปกันได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องเซ็ก เรื่องเซ็กเป็นเรื่องสำคัญที่แบบว่าอยู่กันไปนานๆเซ็กไม่เข้ากันเลย แบบแต่งงานกันจริงๆอะมันไปกันไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของคู่แต่งงานต้นๆเลยนะ ปัญหาที่เลิกกันนอกใจกัน 2คือมันจะมีคู่ที่แบบว่าผู้ชายไม่ยอมอยู่ก่อนแต่งกับผู้หญิง 1คือครอบครัวไม่ให้ เพราะว่าครอบครัวก็แบบผู้หญิงจะดูไม่ดีนะ ถ้าเกิดผู้ชายอยู่ก่อนแต่งกับผู้หญิง แต่ถ้าเกิดจะให้มาอยู่บ้านผู้ชายมาอยู่แบบในสายตาผู้ใหญ่อะบางคู่ก็โอเค แต่บางคู่ก็คือครอบครัวยังไม่อนุญาต ใช่ มันก็เลยอาจจะเป็นปัญหาที่เลิกกัน ดังนั้นก็คือต้องพูดกันให้เคลียร์ว่าแบบ nature บ้านคุณเป็นอย่างนี้ nature เราเป็นแบบนี้ ดังนั้นมันก็ต้อง เข้ากันให้ได้อะซึ่งแบมกับกวางก็เลือกที่จะไม่อยู่ก่อนแต่ง แต่เลือกที่จะอยู่เกือบ24ชั่วโมง
จริงๆแล้วมันมาจากเราที่ให้เธอมาช่วยทำงานด้วย
ใช
มันเลยยิ่งเจอกันแทบจะทั้งวันเลยเพราะว่า
่ โอ้ยคนดูเขาก็รู้กันหมดแล้วป่าวว่าทำงานด้วยกัน งานแต่งงานสำคัญไหม
ไม่สำคัญครับ
กับเราทั้งสองคน
ไม่ต้องมีงานแต่ง
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอะเปลืองเหรอ
เปลืองเงิน
พูดจริงปะเนี่ย
จริงจริง
ก็คือไม่จัดเลย
ไม่ต้องมีเลย
ไม่ต้องมีเลยด้วย มีวงมีแหวนให้ไหม
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมี โอเค ไม่ต้องมี ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องแต่ง <laughs> เอาดีๆ
มันเป็น social norm เป็นสิ่งที่แบบว่าคนในสังคมเขาทำกันซึ่งก็มีหลายคู่แหละที่ทำตาม way ของตัวเองอาจจะไม่ได้มีแต่งอาจจะแค่จดทะเบียนหรือแบบไม่ได้จดแต่อยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็ต้องมีแหละงานแต่งอ่ะ
อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าไม่มี
พูดเล่นไปงั้นแหละสำคัญไหมก็สำคัญแหละมันก็เป็น symbol ทางสังคมแล้วก็ทางตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยว่าเออจะ commit กับคนนี้นะใช่แต่ว่าบางทีมันอาจจะบานไงงบบาน
ก็จัดเต็มทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นทั้งชุดทั้งสถานที่
ตั้งมาเท่าไหร่ละ
ยังไม่เคยตั้งเลยยังไม่เคยคิดถึงงานแต่งเลย
อืม จริงปะเนี่ย
จริง
กูตบแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยคิดเรื่องงานแบบถึงงานแต่งเหรอ
ยังไม่เคยเลยยังคิดว่าตัวเองเด็กอยู่
อ๋อเอออะ
อีกสัก15 ปี
ได้ได้งานแต่งงานสำคัญสำหรับกวางไหมสำคัญค่ะสำคัญมาก เป็นคนที่อยากแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะอยากใส่แบบชุดสีขาวๆเดินเข้าไปในแบบบอลลูนแบบเพื่อนเจ้าสาวแบบโปรยดอกไม้ให้แล้วแบบอุ้ยเราก็ยิ้มแต่ที่สำคัญคือแบบอยากให้พ่อกับแม่แบบมีความสุขที่ได้เห็นภาพพวกนี้ด้วยเฮ้ยทำไมอะพ่อทำไมต้องแบบต้องเห็นงานแต่งลูกถึงมีความสุขเหรอไม่ในความหมายก็คือเห็นแบบลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีผู้ชายที่แบบจะดูแลลูกสาวต่อจากเขาแล้วไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยยกให้มึงก็ไปดูแลต่อไม่ใช่หมายถึงแบบว่าลูกเลือกคนนี้ อีก step หนึ่งของคนที่มีแบบมีลูกสาวที่เป็นพ่อเป็นแม่
งั้นก็เห็นตรงกันแหละ
ดังนั้นก็คือแบบอยากมีแต่อยากมีแบบใหญ่ๆไหมไม่อยากมีแบบ
เล็ก
แขกประมาณ1,000คนแขกประมาณ1,000คนอะไรอย่างเงี้ย
ๆเล็กๆ
คิดยังไงกับฝ่ายหญิงเรียกสินสอดผู้ชายบางคนคอมเมนต์บอกอ้าวถามแม่คุณหรือยังว่ามีความคิดแบบคุณไหมหรือแบบว่าจะให้ยกให้ฟรีๆเลยเหรอค่านมค่าน้ำนมไม่มีเลยใช่ไหมในความคิดกวางใช่ไหมสินสอดสำคัญไหมสำคัญสำคัญสำคัญในที่นี้ก็คือเหมือนแบบการให้เกียรติฝ่ายผู้หญิงอะว่าแบบให้เกียรติพ่อแม่เขาแต่ถามว่าที่บ้านกวางจะรับสินสอดทั้งหมดไหมไม่รับซึ่งอันเนี้ยก็คือผ่านจากประสบการณ์พี่สาวก็คือเขาอะก็จะยกคืนให้กับพี่เขยหมดเลยแล้วก็มอบโฉนดให้อีกใบหนึ่งด้วยซ้ำว่าเอาไปแบบสร้างครอบครัวเอาไปเป็นแบบทุนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าพิธีอะมันเป็นพิธีวัฒนธรรมที่มันถ่ายทอดมาว่ามันเป็นซีนเนี้ยที่จะต้องมีแบบของกองกองข้างหน้าแล้วผู้หญิงต้องกราบผู้ชายถึงแม้ว่าผู้หญิงจะอายุเยอะกว่ายังไงก็ต้องกราบมันก็คือเป็นวัฒนธรรมที่แบบมีกันมามีสินสอดแต่ไม่เอาในความคิดกวาง
ความคิดเธอคือต้องมีสัญลักษณ์
ใช่แต่มันคือไม่ได้การขายลูกสาวกินอะแต่มันคือเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่แบบให้เกียรติฝ่ายผู้หญิงแค่นั้นส่วนเธอ
ไม่เคยคิดเลยอะ
มึงคิดอะไรบ้างเนี่ยมึงคิดอะไรบ้างเนี่ย
เอาจริงๆเลยนะไม่ได้คิดอะไรไว้มันมีวัฒนธรรมมาแบบนี้
กวางว่ามันเป็นเพราะว่าที่จะคิดก็คือฝ่ายหญิงเพราะว่าฝ่ายชายเป็นคนมอบให้ไงเขาก็แบบไม่ได้คิดอะไรแต่ฝ่ายหญิงอาจจะต้องแบบคิดหนัก
ก็ แต่บางคนอาจจะคิดนะเพราะเป็นคนควักไงจริงๆแล้วคนควักคนนี้ต้องคิดมากกว่าปะ
กว่า แต่ถ้าเกิดถามคนควักอะคนควักร้อยทั้งร้อยก็จะบอกว่าไม่ควรมีเปลืองเงินจะมีทำไมค่าจัดงานออกค่านู่นค่านี่เองต้องเป็นสินสอดอีกเพราะมันมีวัฒนธรรมผิดๆของแบบสินสอดยิ่งเยอะจะได้อวดไงว่าแบบแฟนฉันแบบรวยนะ
ไม่ใช่วัฒนธรรมผิดๆหรอกมันไม่ใช่วัฒนธรรมแต่มันเป็นการให้ค่าผิดๆดีกว่า
ท้ายสุดนี้เราจะอ่าน topic เด็ดๆของพันทิปนะคะ
อยู่ก่อนแต่งกับสังคมไทยผิดไหมคิดเห็นอย่างไงบ้าง
ซึ่งบางความเห็นก็เห็นด้วยบางความเห็นก็เป็นคุณแม่ที่มีลูกสาวนะคะบอกว่าเห็นด้วยนะเพราะว่าการอยู่ก่อนแต่งชีวิตคู่คือสองคนต่างการเลี้ยงดูมาอยู่ร่วมกันทดลองด้วยการแบบใช้ชีวิตร่วมกันว่ามีปมอะไรติดมาหรือเปล่านิสัยเป็นไงเซ็กเป็นยังไงมีระเบียบวินัยและความรับผิดชอบยังไงทดลองอยู่ด้วยกันจะได้รู้ไปเลยว่าชีวิตถ้าแต่งงานไปมันจะแบบยืนยาวไหมแต่ว่าข้อเสียคืออาจจะแบบผู้หญิงอาจจะแบบเสียหาย โอเค
ประมาณนี้นะฮะอันนี้อย่างที่บอกแค่มุมมองเราสองคนนะแค่มาแชร์มาคุยกันถือว่าเป็นเหมือนคุยและคนอื่นช่วยฟังด้วยละกัน
อืม อืม อื
<laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็แชร์ความเห็นของแต่ละคนมาได้นะก็ให้เกียรติมุมมองกันละกันเนาะฟังแล้วก็แสดงความคิดเห็นแบบสุภาพได้เลย
ม อืม
ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
โอเควันนี้ไปละดีกว่า
เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ topic อะไรหรือทำอะไรรอติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจอกันค่ะ
subscribe ด้วยนะช่อง BamPitipat นะครับบ๊ายบาย
อืม